ครั้งที่สามร้อยห้าสิบเอ็ด
สำหรับชีวิตของบางท่านซึ่งอาจจะล่วงศีลข้อปาณามากเป็นผู้ที่ ดำเนินชีวิตที่เป็นมิจฉาชีพเป็นอาชีพทุจริต หรือถึงกับเป็นโจร พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงธรรมอนุเคราะห์ไม่ให้กระทำกรรมที่หนัก และก็เป็นการบรรเทาความทุกข์เดือดร้อนของผู้ที่จะได้รับการเบียดเบียนจากบุคคลที่เป็นโจรด้วย ข้อความในอังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาตสติวรรคที่สี่โจรสูตรที่หนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย มหาโจรประกอบด้วยองค์แปดประการย่อมพลันเสื่อมตั้งอยู่ไม่นาน องค์แปดประการเป็นไฉนคือ ประหารคนที่ไม่ประหารตอบหนึ่ง ถือเอาสิ่งของไม่เหลือหนึ่ง ลักพาสตรีหนึ่งประทุษร้ายกุมารีหนึ่งปล้นบรรพชิตหนึ่งปล้นราชทรัพย์หนึ่ง ทำงานใกล้ถิ่นเกินไปหนึ่งไม่ฉลาดในการเก็บหนึ่ง ซึ่งข้อความในมโนรถปุรณีอรรถกถา มีอธิบายว่า สำหรับข้อที่ประหารคนที่ไม่ประหารตอบ ซึ่งมหาโจรไม่ควรจะกระทำคือไม่ควรประหารคนที่ไม่ประหารตอบนั้น คนที่ไม่ประหารตอบก็คือคนที่ไม่มีเวรกับตน บุคคลนั้นไม่ได้โกรธเคืองไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้มีเวรภัยด้วย ก็ไม่ควรที่จะประหารบุคคลนั้น ซึ่งบุคคลที่ไม่มีเวรภัยกับตนนั้น ก็ได้แก่ผู้ที่ถึงพร้อมด้วยคุณธรรม ผู้ที่ถึงพร้อมด้วยคุณธรรมนั้นย่อมเป็นผู้ที่ไม่มีเวรกับผู้ใดทั้งสิ้น และก็ผู้ที่ไม่ประหารตอบนอกจากผู้ที่ถึงพร้อมด้วยคุณธรรมแล้ว ก็ได้แก่คนแก่และเด็กเล็ก ซึ่งไม่ควรที่จะพึงประหารตอบได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะประหารผู้ที่มีคุณธรรมหรือผู้ที่เป็นคนแก่หรือผู้ที่เป็นเด็กเล็ก ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจเหี้ยมเกรียม เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เพียงการป้องกันตัว เป็นจิตที่แรงด้วยอกุศลอย่างยิ่งจึงสามารถที่จะประหารบุคคลที่ไม่ประหารตอบได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเป็นโจรนะคะแต่ถ้ามีจิตใจเหี้ยมอย่างนี้อกุศลกรรมนั้นก็แรงและก็หนักมาก เพราะฉะนั้นถ้าโจรใด ไม่ประหารคนที่ไม่ประหารตอบก็ย่อมทำให้กรรมนั้นไม่หนักเท่ากับประหารคนที่ไม่ประหารตอบ สำหรับประการที่ว่าถือเอาสิ่งของไม่เหลือหนึ่ง หมายความว่ามหาโจรนั้นถือเอาจนหมดสิ้น แต่ว่าถ้าเป็นโจรที่ฉลาด จะต้องมีวัดข้อปฏิบัติอย่างนี้ว่า พวกโจรย่อมถือเอาอย่างหนึ่งในบรรดาเกวียนสองเล่มของบุคคลอื่น ถ้ามีเกวียนสองเล่มนะคะก็เลือกถือเอาเฉพาะเล่มเดียว หรือว่าเมื่อมีสิ่งของอยู่อย่างหนึ่งก็เหลือสิ่งที่ทุรพลคือสิ่งที่ไม่ดีไว้แล้วถือเอาสิ่งที่ดีไป เพราะเหตุว่าการเป็นโจรนั้นก็ต้องการทรัพย์สินซึ่งเมื่อต้องการทรัพย์สินแล้วก็เลือกเอาทรัพย์สินที่มีราคาไป แต่ก็ไม่ควรที่จะเอาไปจนหมดสิ้น ควรที่จะเอาสิ่งที่ดีไปแล้วก็เหลือสิ่งที่พอจะเป็นประโยชน์ได้กับผู้ที่เป็นเจ้าของไม่ให้ผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้น ต้องลำบากเดือดร้อนจนเกินสมควร ในส่วนหนึ่งในบรรดาวัตถุทั้งหลายมีห่อข้าวและข้าวสารเป็นต้นก็พึงถือเอาเพียงอย่างเดียว หมายความว่าควรจะเหลือไว้บ้าง ถ้าทำอย่างนี้ก็จะทำให้ไม่ถูกผูกเวรจนเกินไปจนกระทั่งตนเองต้องพินาศหรือว่าเดือดร้อน สำหรับข้อต่อไปที่ว่า ลักพาสตรีหนึ่งประทุษร้ายกุมารีหนึ่ง ปล้นบรรพชิตหนึ่ง ถ้ามหาโจรกระทำอย่างนี้ก็ย่อมจะผูกเวรแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านั้นเพราะเหตุว่า ถ้าปล้นบรรพชิตซึ่งเป็นที่เคารพนับถือ ก็ย่อมจะผูกเวรกับบุคคลที่เคารพนับถือในบรรพชิตนั้น สำหรับมหาโจรที่ปล้นราชทรัพย์ ก็ย่อมจะไม่ตั้งอยู่ได้นานเพราะเหตุว่าเมื่อกล้าพอที่จะปล้นราชทรัพย์ได้ก็ย่อมเป็นภัยอย่างยิ่งแก่ประชาชน สำหรับมหาโจรที่ทำงานใกล้ถิ่นเกินไป คือหมายความถึงปล้นในสถานที่ใกล้หมู่บ้านตำบลและเมืองหลวง ก็ย่อมจะได้รับความเดือดร้อน เพราะเหตุว่าในสถานที่เหล่านั้นก็ย่อมจะมีผู้ที่ จะปราบปรามได้ สำหรับประการที่ว่ามหาโจรไม่ฉลาดในการเก็บ เมื่อปล้นมาได้แล้วด้วยความจำเป็นด้วยการหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเหตุว่าคงจะไม่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่ไม่อยากจะมีสัมมาอาชีพ แต่เมื่อไม่สามารถที่จะมีสัมมาอาชีพได้ก็ได้กระทำมิจฉาชีพไป แต่เมื่อได้ทรัพย์มาแล้วเนี่ยค่ะมหาโจร ไม่ฉลาดในการเก็บ ที่ว่าไม่ฉลาดในการเก็บนั้นก็คือไม่ฉลาดเพื่อที่จะฝังสิ่งนั้นไว้ในทักขิเนยบุคคล คือไม่ชำระทางไปสู่ปรโลก เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นมหาโจร ก็ควรที่จะช่วยตัวเองด้วยการที่กระทำบุญ เพื่อที่จะได้เป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิในสุคติภูมิ นี่ก็แสดงให้เห็นว่า ถึงชีวิตของบุคคลใดจะเป็นอย่างไรพระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงธรรมะ ที่เป็นเหตุเป็นผลเพื่ออนุเคราะห์บุคคลนั้นให้ละคลาย อกุศลให้เบาบางเท่าที่สามารถจะกระทำได้ โจรสูตรที่สองมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย มหาโจรประกอบด้วยองค์แปดประการย่อมไม่เสื่อมเร็วตั้งอยู่ได้นาน แปดประการเป็นไฉนคือ ไม่ประหารคนที่ไม่ประหารหนึ่ง ไม่ถือเอาของจนไม่เหลือหนึ่ง ไม่ลักพาสตรีหนึ่ง ไม่ประทุษร้ายกุมารีหนึ่ง ไม่ปล้นบรรพชิตหนึ่งไม่ปล้นราชทรัพย์หนึ่ง ไม่ทำงานใกล้ถิ่นเกินไปหนึ่ง ฉลาดในการเก็บหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลายมหาโจรประกอบด้วยองค์แปดประการนี้แล ไม่เสื่อมเร็วตั้งอยู่ได้นาน ถ้าไม่ถึงกับเป็นโจร ควรจะ ประพฤติปฏิบัติตามธรรมะเหล่านี้ไหมคะ เพราะเหตุว่าจิตของผู้ใดที่ยังมีอกุศลอยู่ บางครั้งก็อาจจะมีการเบียดเบียนบุคคลอื่นเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาจจะมากโดยที่ท่านไม่ได้คิดว่าบุคคลอื่นก็เดือดร้อนเพราะการกระทำของท่านซึ่งเป็นการทุศีล เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ถึงกับการปล้นฆ่าเป็นมหาโจรจริงๆนะคะแต่เวลาที่การกระทำของท่าน จะเบียดเบียนบุคคลหนึ่งบุคคลใดประการใดถ้าท่านได้พิจารณาธรรมะเหล่านี้นะคะก็จะยับยั้งไม่ให้อกุศลกรรมนั้น มีกำลังแรงมากนัก คือไม่ประหารคนที่ไม่ประหาร หรือว่าไม่กระทำให้บุคคลที่มีคุณธรรมเดือดร้อน หรือว่าไม่ถือเอาของ จนไม่เหลือ ถึงแม้ว่าจะเกิดการกระทำทุจริตกรรมบ้างก็ไม่ควรที่จะให้ถึงกับ เป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างยิ่งแสนสาหัสกับบุคคลอื่น แต่สำหรับการกระทำทั้งหมด ที่เป็นอกุศล ย่อมให้ผลเป็นทุกข์และการกระทำทั้งหมดที่เป็นกุศลที่เป็นการงดเว้นทุจริตย่อมให้ผลเป็นสุข เพราะฉะนั้นชีวิตของ มหาโจรหรือว่าผู้ที่ได้กระทำอกุศลกรรมไป แล้วก็อาจจะ เก็บทรัพย์ในทางที่ถูกคือได้กระทำบุญถวายทานแก่ทักขิไณยบุคคลบ้าง ก็ย่อมให้ผลที่เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างตามควรแก่เหตุคือการกระทำนั้นๆขอกล่าวถึง ข้อความในอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาต สัพพะละหุสสูตรซึ่งท่านผู้ฟังจะเห็นได้นะคะว่าการกระทำทั้งหมดให้ผลมากน้อยตามควรแก่การกระทำนั้นๆ ข้อความในอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตสัพพะละหุตสูตรมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ปาณาติบาตอันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์ติรัจฉาน ในเปรตวิสัย วิบากแห่งปาณาติบาตอย่างเบาที่สุด ย่อมยังความเป็นผู้มีอายุน้อยให้เป็นไปแก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ สำหรับโจรเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เพียงแต่ฆ่า ยังถือเอาทรัพย์ของบุคคลอื่นที่ไม่ได้ให้ นอกจากนั้นก็อาจจะประพฤติผิดในกาม อาจจะต้องมีการมุสา มีวจีทุจริตต่างๆ เพราะฉะนั้นผลของกรรมทั้งหมดที่เป็นอกุศล ย่อมให้ผลหนักและเบาตามควรแก่กรรมนั้นๆ สำหรับวิบากของปาณาติบาต ผลของปาณาติบาต ทำให้เกิดในนรกสัตว์เดรัจฉานเปรต อย่างเบาที่สุด ทำให้เป็นผู้ที่มีอายุน้อย สำหรับผู้ที่เกิดเป็นมนุษย์ ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อทินนาทานอันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย วิบากแห่งอทินนาทานอย่างเบาที่สุด ย่อมยังความพินาศแห่งโภคะให้เป็นไป แก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ อทินนาทานคือการถือเอาวัตถุ ที่เจ้าของไม่ได้ให้ เพราะฉะนั้นในชาติปัจจุบันเนี่ยค่ะ ถ้าทรัพย์สมบัติของท่านเกิดพินาศไป วิบัติไป ให้ทราบว่าเป็นเพราะผลของอทินนาทานของท่าน ในอดีตอย่างเบาที่สุด เมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ เพราะเหตุว่าถ้าท่านไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว อทินนาทานนั้นจะเป็นปัจจัยให้เกิดในนรก เป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเป็นเปรต แต่อย่างเบาที่สุดเมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็ยังมีอันเป็นทำให้ โภคสมบัติทรัพย์สมบัติของท่านวิบัติหรือพินาศไป ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย กาเมสุมิจฉาจาร อันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย วิบากแห่งกาเมสุมิจฉาจาร อย่างเบาที่สุด ย่อมยังศัตรูและเวรให้เป็นไป แก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นการกระทำอย่างเหี้ยมโหด ไม่ว่าจะเป็นปาณาติบาตหรืออทินนาทานหรือกาเมสุมิจฉาจารก็ตาม ก็ย่อมจะเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิ ในนรก ถ้าเป็นการกระทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยโลภะด้วยอำนาจความปรารถนาความต้องการของท่าน ในข้อของกาเม ท่านก็จะเป็นผู้ที่มีศัตรูมากในชาตินี้ และศัตรูก็ย่อมหมายความถึงบุคคลที่กลั่นแกล้งทำให้ท่านเดือดร้อนทำให้ท่าน ขาดความสงบสุขในชีวิต จะเป็นด้วยคำพูดหรือว่าจะเป็นด้วยการกระทำต่างๆก็ตาม ให้ทราบว่าเป็นผลของ อกุศลกรรมที่เป็น กาเมสุมิจฉาจารที่ทำให้ท่านเป็นบุคคลที่มีศัตรูมากในชาตินี้ ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย มุสาวาทคือคำพูดเท็จ อันบุคคลเสพแล้วเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรกในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในเปรตวิสัย วิบากแห่งมุสาวาทอย่างเบาที่สุด ย่อมยังการกล่าวตู่ด้วยคำไม่เป็นจริงให้เป็นไปแก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ มีท่านผู้ใดไม่เคยถูกกล่าวตู่บ้างไหมคะ ไม่ได้กระทำสิ่งนั้นเลยที่เป็นอกุศล แต่บุคคลอื่นก็พูดได้ทุกอย่างนะคะว่าท่านได้กระทำอย่างนั้นอย่างนี้ เนี่ยค่ะคือการกล่าวตู่ ทำไมไม่กล่าวตู่บุคคลอื่นแต่ทำไมท่านเองเป็นผู้ที่ถูกกล่าวตู่ ก็ต้องเป็นผลของมุสาวาทในอดีตที่ท่านได้กระทำแล้ว สมัยนี้ก็คงจะเห็น กันอยู่ทั่วๆไปนะคะในเรื่องของการกล่าวตู่ ถ้าท่านไม่ได้รู้จักบุคคลหนึ่งบุคคลใดอย่างคุ้นเคยท่านอาจจะเข้าใจบุคคลนั้นผิดได้หลายอย่างตามเสียงอื่นที่บุคคลอื่นคิดและเข้าใจว่าท่านเป็นบุคคลอย่างนั้นอย่างนั้น ต่อเมื่อใดท่านได้รู้จักคุ้นเคยสนิทสนมได้ทราบความเป็นจริงจึงจะได้ทราบว่า บางทีบุคคลนั้นไม่ได้กระทำสิ่งที่เป็นอกุศลเหล่านั้นเลยแต่เพราะเหตุว่าท่านไม่ได้รู้จักสนิทสนมคุ้นเคยใกล้ชิดท่านเพียงแต่ได้ยินได้ฟังคำที่บุคคลกล่าวต่อๆกันมาซึ่งก็ เป็นคำกล่าวตู่ในเรื่องที่ไม่จริง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นผลของกรรมคือมุสาวาทของท่านเองในอดีต ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ปิสุนาวาจาคือคำพูดส่อเสียด อันบุคคลเสพแล้วเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรกในกำเนิดสัตว์ดิรัจฉานในเปรตวิสัย วิบากแห่งปิสุนาวาจาอย่างเบาที่สุด ย่อมยังการแตกจากมิตรให้เป็นไปแก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ ทุกท่านเนี่ยค่ะควรจะมีมิตรสหายที่จะเกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์ในกิจการงานในธุรกิจต่างๆแต่ว่าบางท่านขาดมิตร ไม่มีผู้สงเคราะห์เกื้อกูลช่วยเหลือ ทั้งๆที่ท่านเองอาจจะไม่ได้กระทำอะไรที่จะเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดการแตกแยกกับมิตรเลย แต่เพราะอดีตกรรมคือปิสุนาวาจาที่ได้กระทำแล้ว ย่อมทำให้มีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าเป็นเหตุให้เกิดแตกแยกกับมิตรสหาย โดยที่ท่านเองไม่ได้เป็นผู้กระทำการแตกแยกกับมิตรนั้น แต่ก็มีบุคคลอื่นที่จะทำให้เข้าใจผิดแล้วก็มีการแตกแยกกันได้ ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย พรุสวาจาคือคำหยาบ คำพูดหยาบคาย อันบุคคลเสพแล้วเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรกในกำเนิดสัตว์ติรัจฉานในเปรตวิสัย วิบากแห่งพรุสวาจาอย่างเบาที่สุด ย่อมยังเสียงที่ไม่น่าพอใจให้เป็นไป แก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ วันหนึ่งวันหนึ่งได้ยินเสียงที่ไม่น่าพอใจมากไหมคะ ถ้าอยู่ในสวรรค์ไม่มีค่ะเสียงที่ไม่น่าพอใจ มีแต่เสียงดนตรีเสียงที่ไพเราะเสียงที่น่ารื่นรม แต่ว่าตราบใดที่ท่านยังมีอกุศลกรรมคือพรุสวาจาคำพูดที่หยาบคาย ซึ่งไม่ควรจะเสพให้คุ้นหรือว่าพูดบ่อยๆ เพราะเหตุว่าไม่มีผู้ใดเลยค่ะที่ต้องการจะได้ยินได้ฟังคำพูดที่หยาบคาย แต่ว่าเกิดขึ้นแล้วเพราะอกุศลจิตเพราะโทสะมูลจิต เพราะความหยาบกระด้างของจิต ซึ่งสติไม่เกิดขึ้นไม่ระลึกรู้ไม่วิรัตไม่งดเว้นก็ทำให้วจีทุจริตคือคำหยาบคาย ได้กล่าวออกไปได้ล่วงไป เพราะฉะนั้นผลก็คือว่า ย่อมยังเสียงที่ไม่น่าพอใจให้เป็นไปแก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ สำหรับในภูมิมนุษย์ก็ยังดีนะคะคือได้รับกระทบเฉพาะเสียงที่ไม่น่าพอใจแต่ถ้าเป็นกรรมหนักแล้วแล้วก็ทำให้เกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในเปรตวิสัยได้ และแต่ว่าคำพูดหยาบคายนั้นได้กระทำกับบุคคลใดด้วยเจตนาแรงกล้าเพียงใดแล้วก็เป็นกรรมหนักมากน้อยอย่างไร ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัมผัปปลาปะคือคำพูดเพ้อเจ้อ อันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย วิบากแห่งสัมผัปปลาปะอย่างเบาที่สุด ย่อมยังคำไม่ควรเชื่อถือให้เป็นไป แก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ บางทีท่านไม่ได้กระทำทุจริตกรรมเลยนะคะ แต่บอกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเชื่อค่ะ คิดว่าท่านเป็นผู้ที่กระทำ อันนี้ก็ เป็นผลของสัมผัปปลาปะอย่างเบาที่สุดคือ ย่อมยังคำไม่ควรเชื่อถือให้เป็นไป แก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย การดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย วิบากแห่งการดื่มสุราและเมรัย อย่างเบาที่สุด ย่อมยังความเป็นบ้าให้เป็นไป แก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ บางท่านไม่ทราบสาเหตุ ว่าวิกลจริตหรือว่าเป็นบ้าเพราะอะไร แต่เนี่ยค่ะเป็นผลของการเสพสุราและเมรัย ท่านผู้ฟังสงสัยในผลของการเสพสุราและเมรัยที่ทำให้เกิดในนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายในอบายภูมิหรือเปล่าคะ เพราะเหตุว่าถ้าท่านเสพสุราเมรัยจนกระทั่ง เมาไมาย รู้ตัวบ้างไหมคะว่าท่านได้กระทำอกุศลกรรมอะไรบ้าง ฆ่าก็ได้ ถือเอาทรัพย์ของบุคคลอื่นก็ได้ กระทำกาเมสุมิจฉาจารประพฤติผิดในกามก็ได้ พูดเท็จก็ได้ กระทำอกุศลกรรมทุกอย่างได้ เพราะการเสพสุราเมาไมาย เพราะฉะนั้นเมื่ออกุศลกรรมได้กระทำลงไปแล้วนะคะ ผลก็คือว่าย่อมทำให้ปฏิสนธิในอบายภูมิได้ แต่ว่าวิบากอย่างเบาที่สุดเมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็คือว่าทำให้วิกลจริต จะทำยังไงคะ ถ้าจะไม่ให้วิกลจริต เจริญสติปัฏฐาน จะช่วยได้จริงๆนะคะ เพราะเหตุว่าการที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดจะรู้สึกผิดปกติไปจนถึงขั้นที่วิกลจริต ก็เพราะเหตุว่าไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามปกติตามความเป็นจริง บางท่านเข้าใจว่าเป็นปัญญา แต่ตราบใดที่ขณะนั้นไม่ใช่ความรู้ในสภาพธรรมะตามปกติในชีวิตประจำวัน แต่เป็นการรู้อย่างอื่น ที่ผิดปกติในชีวิตประจำวัน การที่รู้ผิดปกติไปทีละเล็กทีละน้อย ย่อมสามารถที่จะทำให้วิกลจริตเป็นบ้าได้ วันนี้ก็จะขอกล่าวถึงความละเอียดของเรื่องปาณาติบาต โดยนัยยะของพระวินัยเพียงย่อๆ เพื่อแสดงให้เห็นว่าพระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้สภาพธรรมะ จึงทรงบัญญัติพระวินัยไว้อย่างละเอียด เพราะ ทรงแทงตลอดในลักษณะสภาพของจิตใจของบุคคลผู้ แม้ว่าจะได้บรรพชาอุปสมบทเป็นบรรพชิต แต่เมื่อยังมีกิเลสอยู่ การที่จะล่วงศีล ประพฤติผิดเป็นอาบัติ ก็ย่อมจะมีได้ สำหรับเรื่องของปาณาติบาต การทำชีวิตของสัตว์ที่มีชีวิตให้ตกล่วงไปนั้น ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดในการกระทำแต่ละครั้ง ถ้าเป็นการฆ่ามนุษย์ก็ต้องเป็นกิเลสที่มีกำลังแรง อาศัยความเพียรความพยายามมาก ไม่เหมือนกับการฆ่าสัตว์ ซึ่งก็ต้องแล้วแต่ ขนาดบ้าง หรือว่ากิเลสของท่านบ้าง ว่าท่านมีความตั้งใจจงใจ พยาบาทอาฆาตมากน้อยเพียงไร เพราะฉะนั้นสำหรับในพระวินัยนั้น โดยเหตุที่ มนุษย์เป็นสัตว์ที่มีคุณมากกว่าสัตว์ ถ้าพระภิกษุฆ่ามนุษย์ ต้องอาบัติปาราชิก คือต้องพ้นจากความเป็นภิกษุ แต่ถ้า การฆ่าสัตว์เล็กๆน้อยๆเป็นไปด้วยความพลั้งเผลอบ้าง ไม่มีเจตนาที่เป็นกิเลสแรงกล้าเหมือนกับ การฆ่ามนุษย์ อาบัตินั้นก็ไม่แรงเท่ากับการฆ่ามนุษย์ เพราะฉะนั้นสำหรับการฆ่าสัตว์ ถ้าเป็นภิกษุก็เพียงอาบัติปาจิตตี